สวัสดีค่ะจ้าเอ๋ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนสัตว์ที่เดอะมอลล์ใช่ครับตอนนี้มีเปิดอยู่นะคะใครจะมาก็รีบๆมานะครับเดี๋ยวหมดโควต้า เข้ามากันแล้วนะคะแล้วเนี่ยก็จะมีร้านร้านขายขายอะไรเยอะแยะไม่รู้
งาน Jungle Walk จัดขึ้นที่ The Mall Life Store บางกะปิตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับ ค่าบัตรเข้างาน ห้าสิบ บาท พอเข้าไปปุ๊บเขาจะปั๊มมืออย่างนี้นะครับ สามารถเข้าออกได้ทั้งวันเลยครับ
เอาไปอยากดูไหมลูกนกฮูก แล้วก็วันนี้มี
ซึ่งในงานนี้ก็จะมีสัตว์มากมายเลยครับ มีตัวอะไรบ้างเรามาดูกันครับ ในงานนี้ก็จะมีคาเฟ่แมวด้วย
มาเล่นโบตรงไหนเอาปากกามาวง โอ้โหกูนะคนด้าตื่นเลยนะคนด้า โอ้ยมันปีนออกมามันปีนออกมา
ข้างนอกมีตัวหนึ่งเราเอามาเล่นนะมาจับเอามาคล้องคอ
ทะเลแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขี่ เอ ที วี ด้วย อยากไปขี่พาไปโซนต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพี่ตูนเหมือนอยากจะ เพราะว่าจะเวทีก็สามารถที่จะขี่ เอ ที วี แล้วก็มา แล้วก็เราก็จะ ดูบรรยากาศสัตว์สองฝั่งข้างทางได้ที่ส่วนลดมูลค่าสามร้อยบาทแล้วก็สามารถ
แม่ มาแม่ มาแม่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 
ซื้อช็อป
ป้าตัวนี้มันมันน่าสงสาร
แล้วก็พูดคุยกับคุณน้อง
มา
มีการแสดงของน้องๆเนี่ย Kids Story Talent ร่วมสนุกกันได้ทุกวันเลยตั้งแต่ สิบโมงเช้า เนี่ยเด็กๆก็ได้มาปล่อยพลังที่นี่ด้วยงั้นเชิญชวนสักนิดนึงสำหรับใครที่ดูไลฟ์กันอยู่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง
ได้แล้วได้แล้วหย่อนเลยหย่อนเลย
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วหนึ่งตัว อ้าวตกกุ้งเสร็จมาเลือกของเล่นเอาอะไร อ้าวไปขับ เอ ที วี กัน
เอทีวี
ไปขับทีวีกัน
ไม่ได้เหมือนกำลังจะอาบน้ำเลยก็สีฟ้านะ ขอเอาสีแดงก็เราเป็นคน
มาเนี่ยเดี๋ยวไปสอน อ๋อไหน ไหนไปดูเหยี่ยวสิ
แล้วในงานก็จะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับ เช่นปีนผา โซนก่อนออกก็จะเป็นขายของที่ระลึกนะครับ เป็นของเล่นเกี่ยวกับไดโนเสาร์ มีการให้ขุดฟอสซิลด้วย ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง MUNICH MIKKA ด้วยนะครับ